คำทำนายพระพุทธโฆษาจารย์ พระพุทธโฆษาจารย์ได้ทำนายชะตาบ้านเมืองก่อนที่กรุงศรีอยุธยาจะแตกเสียอิสรภาพแก่พม่า ก่อนที่กรุงเทพยังไม่ปรากฏ โดยท่านได้ทำนายไว้ว่า กรุงศรีอยุธยาจะต้องถูกข้าศึกตีแตก แต่จะเสียอิสรภาพไม่นานนัก จะมีคนดีของกรุงศรีอยุธยามากู้ชาติ แต่เมื่อกู้ชาติได้แล้วจะต้องไปตั้งเมืองหลวงอยู่ใหม่ และเหตุการณ์ต่างๆของกรุงศรีอยุธยาก็ได้เป็นจริงตามคำทำนายทุกประการ พระพุทธโฆษาจารย์ได้กล่าวทำนายเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นแก่กรุงเทพมหานคร เมืองหลวงใหม่ ในวันข้างหน้า ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นแต่ละรัชกาลดังนี้ รัชกาลที่1 ทำนายว่ามหาการผ่านมหายักษ์ รัชกาลที่2 ทำนายว่ารู้จักธรรม รัชกาลที่3 ทำนายว่าจำต้องคิด รัชกาลที่4 ทำนายว่าสนิทธรรม รัชกาลที่5 ทำนายว่าจำแขนขาด รัชกาลที่6 ทำนายว่าราชราชาโจร รัชกาลที่7 ทำนายว่านั่งทนทุกข์ รัชกาลที่8 ทำนายว่ายุคทมิฬ รัชกาลที่9 ทำนายว่าถิ่นกาขาว รัชกาลที่10 ทำนายว่าชาววิไล เมื่อพิจารณาถึงคำทำนาย และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ละรัชกาลก็จะเห็นได้ชัดว่าคำทำนายนั้นถูกต้องเพียงใด รัชกาลที่1 ทำนายว่ามหาการผ่านมหายักษ์ หมายความว่าทรงผ่านพระเจ้าตากสินขึ้นครองราชสมบัติ รัชกาลที่2 ทำนายว่ารู้จักธรรม หมายความว่าท่านว่างจากศึกสงครามก็หันมาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ให้พระสงฆ์ค้นคว้าพระธรรมวินัยรวบรวมกันเป็นการใหญ่ รัชกาลที่3 ทำนายว่าจำต้องคิด หมายความว่าท่านมีหัวคิดริเริ่มหาเงินมาสร้างสรรค์บ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองปรากฏมาจนถึงทุกวันนี้ รัชกาลที่4 ทำนายว่าสนิทธรรม หมายความว่าพระราชาองค์นี้ทรงผนวชถึง 27 พรรษา มีความคล่องตัวในพระธรรมวินัย ทรงไว้ซึ่งพระไตรปิฎกอย่างแตกฉาน และยังมีความสนิทสนมกับสมเด็จพระพุทธาจารย์โต อย่างยิ่ง เป็นคู่บารมีกัน รัชกาลที่ 5 ทำนายว่าจำแขนขาด คือเราเห็นได้ชัดมาก เพราะเราต้องเสียดินแดนไปหลายครั้งหลายหน โดยพระองค์ทรงยอมเสียแขนขาดีกว่าเสียตัวทั้งหมด คือยอมเสียผืนแผ่นดินบางส่วน เพื่อรักษาเอกราชของชาติไว้ รัชกาลที่ 6 ทำนายว่า ราชราชาโจร หมายความว่า ทรงใช้จ่ายเงินในท้องพระคลังจนหมดสิ้น แต่พระองค์ทรงเป็นนักชาตินิยม มีพระปรีชาสามารถปลุกใจประชาชนให้รักชาติบ้านเมือง ยิ่งกว่านั้นพระองค์ยังสามารถทำให้ประเทศไทยเป็นที่ปรากฏแก่ชาวโลก โดยส่งทหารไปช่วยสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง จึงจำเป็นต้องใช้เงินมาก แม้จะใช้เงินมาก แต่ประโยชน์ก็เกิดแก่ประเทศชาติอย่างหนัก รัชกาลที่ 7 ทำนายว่านั่งทนทุกข์ หมายความว่า พระองค์เสวยราชสมบัติอยู่ในเกณฑ์ตกอับพอดี เงินในท้องพระคลังก็หมดมาแต่รัชกาลก่อน พระองค์จึงทรงประทับอยู่บนกองทุกข์ต้องดุลข้าราชการออกเป็นจำนวนมาก เท่านั้นยังไม่พอ ต่อมาพระองค์ต้องจำพระทัยสละราชสมบัติไปนั่งทนทุกข์อยู่ต่างแดน จนสิ้นพระชนม์ รัชกาลที่ 8 ทำนายว่า ยุคทมิฬ หมายความว่า บ้านเมืองอยู่ในภาวะสงครามโลกครั้งที่สอง ประชาชนตกอยู่ในสภาพบ้านแตก อดอยากยากแค้นแสนสาหัส พระมหากษัตริย์ก็ถูกลอบปลงพระชนจนสวรรคต รัชกาลที่ 9 ทำนายว่า ถิ่นกาขาว หมายความว่า กาปกติตัวดำ แต่คนมองเป็นกาขาว คือคนพาล คนชั่ว แต่ผู้คนกลับมองว่าเป็นคนดี ยกย่องสรรเสริญคนไม่ดี สนับสนุนคนพาล คนเลวทำตัวเป็นคนดี เดินตามถนน ส่วนคนดีเดินก้มหน้าตามตรอก คนเลวแกล้งทำตัวเป็นคนดี จนสังคมแยกไม่ออก กดขี่คนดี สำหรับรัชกาลต่อไป คือ รัชกาลที่ 10 ทำนายว่า ชาววิไล หมายความว่า บ้านเมืองเราได้ผ่านยุคเข็ญมาแล้ว จะได้ประสบความเจริญรุ่งเรืองกันเสียที เราจะมั่งคั่งสมบูรณ์เหมือนนานาอารยประเทศที่เจริญแล้วทั้งหลาย เมืองไทยมีขุมทรัพย์มหาศาล เมื่อใดที่ผู้บริหารดีทรัพยากรจะปรากฏขึ้น เมืองไทยเรานี้มีน้ำมันมากมายมหาศาลเป็นลำธารกว้างขนาด 1 กิโลเมตร และยาวหลายร้อยกิโลเมตร ไหลผ่านประเทศไทยไปลงทะเล เมื่อใดผู้บริหารประเทศมีมือสะอาดซื่อสัตย์สุจริต เห็นแก่ประโยชน์ของชาติเป็นสำคัญ ขุมทรัพย์มหาศาลในเมืองไทย ทำให้เมืองไทยกลายเป็นเศรษฐีมีชื่อเสียงระบือไปทั่วโลก และจะได้เป็นมหาอำนาจประเทศหนึ่งในเอเชีย